กลับ หรือกลับบ้านไปอยู่บ้านนะครับ และจะขายที่ดิน นะฮะที่ พี่เหน่งเมเดมีอยู่แล้วก็ซื้อมาพร้อมกันกับลุง นะครับ นะกลายเป็นว่า เกิดเรื่องเหลือเชื่อขึ้นภายใน ไม่เกิน1วันนะ ประกาศขายไม่นานนะฮะ จัดสรรที่ดินนั้นโดยมีพี่เหน่งมาก็จัดสรรนะ10แปลง10แปลงนะครับเหลือเชื่อครับนี่คือจัดสรรที่ดิน10แปลง แปลงละ 200,000 บาท มีการจองเพื่อจะเป็นเจ้าของที่ดิน ที่ดินอันงามนะครับ ที่ดินอันงามแปลงติดกับ ที่นาลุงป้า ติดกับองค์ปู่ปริจิตร เดิมทีเจ้าของที่ดินคือพี่เหน่ง น้องเมเด1คน แต่ตอนนี้ครับ เรียกว่าหันษากันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าพี่เหน่งเมเดได้จัดเป็น10แปลง ให้ผู้ที่มีจิตศรัทธาเหมือนกันศรัทธาองค์ปู่ปริจิตร เป็น FC รักลุงป้า ได้เข้ามาเป็นเจ้าของที่ดินนี้ด้วยเถิดปรากฏว่าไม่นานนะครับ เรียกว่าจองเกลี้ยง จองเกลี้ยง ฝั่งตรงข้ามนี่ กำลังจะสร้างนิทานยั่วยุเลย นะครับ ที่ไหนได้ครับเมื่อวิกฤต ใช้วิกฤตเป็นโอกาสนะครับมีคนแนะนำว่าถ้าเราคงนึกว่า ประกาศขายเนี่ยนะครับจะต้องมีคนมาซื้อทั้งแปลงเลย นะครับ ปรากฏว่าไม่ใช่ครับ นะเป็นการนะฮะมาแบ่งเป็น9แปลง นะครับ9แปลงนะครับ แล้วก็มาแบ่งเป็น10แปลง10แปลงนะครับ คำว่า10แปลงนี้ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดนะครับ ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมด นะครับ ยังมีส่วนหนึ่งด้านหลังนะครับ เพราะว่าเป็นแปลงที่ดินเยอะทีเดียวนะครับตรงนั้นนะครับด้านหลังมีการ พี่เหน่งยังเอาไว้นะครับผมนะครับนะยังเอาไว้เอาอย่างนี้นะครับ ความดีใจนะฮะที่มีการปิดจ็อบและมีการจองนะครับครบปิดจ็อบทีเดียวนะครับในเมื่อวานนี้เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ11ชั่วโมง11ชั่วโมงนะครับปิดจ็อบ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วครับ ผมจะพาไปฟังไปชม คลิปของป้าแตนนะครับคลิปของป้าแตนเมื่อเช้านี้เอง ดังนั้นเทปนี้ผมจะใช้ ตอนกลางคืนอัดตอนกลางคืนนะครับแล้วก็มาเสริมตอนเช้าด้วยนะฮะเดี๋ยวฟังแล้วจะงงนะครับเพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยจะมีแมว <laughs> จะมีแมว แต่ตอนเช้าไม่มีแมวแล้วก็ได้ ฟังนะครับได้ชมคลิปป้าแตนไปด้วยกัน ป้าแตนพูดอะไรบ้างครับป้าแตนพูดอะไรบ้างนะครับผมบอกแล้วเมื่อคืนนะครับ ฝั่งเราเองก็แทบนอนไม่หลับ <laughs> ดีใจนะดีใจจนนอนไม่หลับ แต่ฝั่งตรงข้ามเราครับนอนไม่หลับเหมือนกันนะ แต่เครียด อะไรวะ เรายิ่งด่าพวกมันมันยิ่งเจริญ <laughs> นะเอานะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับมาชมพร้อมกันเลยนะครับ มาชมพร้อมกันนะครับเชิญครับ
ขอด้านหน้านะคะทุกคน ตอนนี้ป้าอยู่ด้านหน้าองค์ปู่นะคะ
ป้าแตนกำลังอยู่ด้านหน้าองค์ปู่
ที่มาตรงนี้วันนี้เช้านี้ในคลิปนี้นะคะทุกคน
ภาพสวยทีเดียวนะครับ ป้าแตนจะว่ายังไงบ้าง
ก็จะมาแจ้งให้ FC ได้ทราบนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ เมื่อวานนี้ที่ เป็นซอยเป็นล็อกๆนั่นคือ FC ทุกท่านหมดแล้วนะคะทุกคนหมดแล้วทีเนี้ยตรงด้านหน้าที่เหลือเป็นโซนด้านหน้าที่ป้าจะมาอธิบายให้ FC ได้ทราบกันนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่น้อยนิวยอร์กนะคะแม่น้อยนิวยอร์ก
อ๋อ โอ
ในกล้องมันเป็นมืดๆทุกคน
้สาธุสาธุ แม่น้อยนิวยอร์กนะครับ
นะเป็นมืดๆ สำหรับพื้นที่ด้านหน้านะคะพื้นที่ด้านหน้าที่ป้าก็ไม่ได้คิดอะไรเหมือนกันนะทุกคนคือแบบอันนี้ก็
อืม
เป็นอะไรที่ อึ้งตอนดึกอึ้งตอนดึกนะคะทุกคน
อืม
อึ้งตอนดึกคือ ด้านหน้าที่บอกว่า จะเหลือตรงนี้500,000นะคะ500,000ตรงนี้ ก็ขอบคุณแม่น้อยนิวยอร์กแล้วก็แม่อ้วนนิวยอร์กนะคะทุกคนคือ แม่น้อยนิวยอร์กเนี่ย ให้มา300,000นะคะ
อืม
แล้วก็ปิดท้ายด้วยแม่อ้วนนิวยอร์กอีก 200,000 ก็เลยครบ500,000ตรงนี้ค่ะทุกคน
โอ้ พื้นที่หน้าองค์ปู่
คือขนลุกจริงๆป้าพูดตอนนี้ป้าก็ยังขนลุกเลยทุกคนเมื่อคืนนี้ กำลังจะนอนแล้วแหละดึกแล้วพี่วัดโทรมาบอกป้า ป้าอ้วนแก สอบถาม แล้วก็เลยบอกตอนแรกคุยจริงๆเราคุยยังไม่ได้บอกมาตรงนี้ไม่น้อยเท่าไหร่เลยเท่าไหร่
โอ้
ทีนี้แม่อ้วนแกทราบก็เลย ปิด จ็อบให้เลยเขาเรียกปิดจ็อบ
อืม
ตรงนี้ให้เลย ไม่น้อย300,000ไม่น้อยนิวยอร์ก300,000แล้วก็ไม่อ้วนนิวยอร์กอีก200,000ก็เลย ส่งไลน์ไปบอกแม่น้อยบอกว่าแม่น้อยแม่อ้วนนิวยอร์ก ปิดให้ด้วย200,000เป็นครบเป็น500,000เลยแม่น้อยก็ ยิ้มดีใจใหญ่เลยบอกว่า
โอ
ยังไม่เค้ยเห็นแม่อ้วนนิวยอร์กแม่น้อยบอกแม่ น้อยนิวยอร์กเนี่ยเคยมาที่นาแล้วนะเคยมาที่นาแล้วเป็นคน ตัวเล็กอารมณ์ดีมากนะจะยิ้มหัวเราะตลอดแม่อ้วนนิวยอร์ก
อ่า
คือแม่น้อยก็คือซอยเซลแม่อ้วนนิวยอร์กว่าอยากจะเห็นจังเลย เมื่อคืนนี้แม่น้อยบอกว่าแม่น้อยอยู่รัฐอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้มีแต่ภาษาอังกฤษนะคะทุกคน ก็ แกพูดเลยว่าอยู่ใกล้กันหรือเปล่าเพราะว่านิวยอร์กเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่ามันกว้างเนาะ
พื้นที่ตรง ที่ลานจอดรถทางนี้นะฮะเป็นพื้นที่ที่ดีมากสวยงามมาก
ก็ แกก็ดีใจแกบอกว่านี่คือสิ่งที่แกอยากจะ คงไว้ให้ปู่ให้ลุงให้ป้าตรงนี้
โอ้โหครับ
แล้วก็ พี่อ้ออีกคนนึง
500,000นะฮะ
นะคะก็คือยาวตรงนี้เป็นถึงของพี่อ้อนะคะของพี่อ้อ
บล็อกแรกของพี่อ้อบล็อกแรก
ที่คงไว้ให้ลุงให้ป้าก็ จะทำตรงนี้ให้ดีที่สุดค่ะทุกคน
จาก ถัดจากลานนี้นะฮะ
ป้าไม่รู้ว่ามันถึงตรงไหนนะข้างหลังเพราะว่าวันนั้นลุงกับพี่เหน่งมาวัดเมื่อวันก่อนลุงกับพี่เหน่งมาวัดตรงนี้นะคะ
กว้างมากกว้างมาก อืม
จากตรงนี้ด้านหน้าปู่เนี่ย
อืม
น่าจะถึง ประตูหลังหรือเปล่าป้าก็ไม่รู้ไม่ได้เห็นว่าประตูหลังนี่ต้องรื้อออก
อืม
ก็น่าจะ
โอ้โหกว้างมากครับสุดยอดสุดยอด
โซนตรงนี้ค่ะทุกคน ป้าก็
500,000 นะครับ
เดาอยู่นะ อ๋อพี่เหน่งแกมีหลักอยู่ ถึงหลังมันก็ตั้งอะไรไม่รู้เทไม่รู้ต้องให้พี่เหน่งอธิบายแต่เหมือนพี่เหน่งว่าประตูหลังต้องได้รื้อเป็นถนน
อืมอ๋อ
ต้องได้รื้อเป็นถนนตอนนี้เขายังไม่ตื่นกันแล้วเนี่ย ป้ามาทำคลิปขอบคุณแม่น้อยกับแม่อ้วนด้านหน้านะคะตรงประตูด้านหลังขาวๆเนี่ยน่าจะได้รื้อเพราะว่า
อ๋อเขาจะทำถนนตรงกลางของที่ดินนะครับ
จะเป็นถนนตัดผ่านตรงนี้ถนนผ่านตรงนี้
อืม
ผ่านไปจนถึงสุดแปลงเลยนะคะทุกคนเพื่อได้มีทางเข้าทางออกกัน
อืม
ทำไม่ลำบากกัน
อืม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 
ตรงนี้นะคะ
ไม่ให้เป็นที่ดินตาบอด
ด้านหลัง แต่ป้าก็เสียดายกำแพงป้าบอกแต่พี่เหน่งกับลุงบอกว่า คือถ้าจังหวะมันต้องได้เอาออกต้องได้เอาออก
อืม
เพราะถนนมันผ่านตรงนี้ ก็เสียดาย พี่เหน่งก็ทำกำแพงไว้ วางแล้วก็สวยนะทุกคน
อืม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 
เป็นครึ้มๆมืดๆนะ
โอ้โหครับสุดยอด
นี่ค่ะกำแพงขาวๆด้านหลังที่ป้าชี้เนี่ยก็ได้เอาออก
อ่าอ่า กำแพงสวยด้วย
เพราะถนนจะผ่านตรงนี้ จะผ่านเส้นกลางแต่ตรงนู้นมาตรงนี้ผ่านไปถึงสุดทางเลยนะคะเขาจะทำถนนเททำถนนไปให้เททำถนนไปให้จะได้มีทางเข้า
อ่าอ่า อืมครับครับ
ทางออกกันเขาก็ยังไม่ตื่น ก็ร้านหน้าปลูกก็น่าจะได้ประมาณตรงนี้ไปนะคะ
อืม อืม
เดานะ แต่ไม่เดาคงจะประมาณนี้แหละคงจะเป็นตรงนี้ ไปทางนี้เพราะมันจะแบ่งครึ่งตรงนี้เนาะ
อืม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 
ประมาณนี้ค่ะทุกคน
แต่ก็กว้างนะแต่ก็กว้างมาก เอาต้นไม้ใหญ่ๆไปลงเลยนะพี่เหน่ง
อ๋อพี่เหน่ง
สุดยอด
มาตื่นเช้าแล้วนี่พี่เหน่งมาดูน้ำต้นไม้แล้ว ก็
ต้นไม้ก็ติดนะ
ดีใจเมื่อคืนก็ไลน์บอกพี่เหน่งพี่เหน่ง ตรงด้านหน้าก็มีแม่ FC มันปิดจ็อบแล้วนะแต่พี่เหน่งก็ดีใจบอกว่า
โอ้น่ะ
ร้านก็ บอกว่า หลานแฝดก็ดีใจที่แบบว่า
อ๋อ
มีทุนรองรับที่จะ ดูแล
อ่า
ลูกๆนะคะ
มีทุนมีทุน
ตอนกลับอำนาจ แต่ว่าในด้านหลังตรงนี้พี่อย่างยังไม่ขายนะก็ยังเก็บไว้นะทุกคนตรงนี้เป็นบ้านด้านหลัง บ้านด้านหลังที่นอนอยู่เนี่ยที่นอนตอนนั้นนอนอยู่
อ๋อ
ยังเก็บไว้นะยังไม่ได้ ไปไหนค่ะ
บ้านที่พี่เหน่งนอนอยู่ไม่ได้ขายนะครับไม่ได้ขาย
ยังไม่ได้ไปไหนจริงๆแก จะให้ป้าทั้งหมดอีก12 ไร่แหละแต่ทีนี้ป้าว่าเอา4ก่อนใช่ไหมเพราะว่า คือ
โอ้โห
ป้าก็กังวลว่าจะไม่หมดไม่ไหวไม่อะไรประมาณนี้แต่ว่าด้วย ปาฏิหาริย์อะไรไม่รู้แหละทุกคนปาฏิหาริย์ปู่ปาริจิตนะ ปาฏิหาริย์ความรู้สึกดีๆปาฏิหาริย์ความมิติสัมพันธ์ทุกอย่างเลยทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยดีแล้วก็
โอ้ที่ดินพื้นฝั่งนี้แปลงนี้ของ
ตรงนี้ก็จะเป็นลานปู่ ด้านหน้า จริงๆ
พี่เหน่งก็เยอะมากเลยนะฮะต้องใช้เงินก้อนใหญ่เลยนะ
เป็นลานปู่ด้านหน้าจริงๆทุกคน ก็จะความกว้างก็จะอยู่น่าจะอยู่ประมาณ นี่แหละค่ะ มาประมาณหลังบ้านหลังร้านนาคาบุรีพอดีเลย ร้านนาคาบุรีมาทางนี้นะคะมาทางนี้
อืม
ขอบคุณ ด้านหน้านะคะแม่อ้วนนิวยอร์กกับแม่น้อยนิวยอร์กนะคะ
แสดงว่าบ้านสวยๆของ
อีก500,000 แล้วก็ ถัดไปก็จะเป็นพี่อ้อนะคะที่
พี่เหน่งก็คือขายไปด้วย แต่ที่ดิน
มอบไว้
อีกบ้านหลังหนึ่งน่ะ
ที่นา ลุงป้าเหมือนเดิมนะคะ
พี่เหน่งไม่ขายนะครับไม่ขาย
ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน
แสดงว่าพี่เหน่งใช้เงินก้อนใหญ่มากนะครับในการซื้อแปลงที่สองนี้นะฮะโอ้โหสุดยอดเลยพี่เหน่ง
ที่ เก็บ ที่ร่วม
ขอให้พี่เหน่งเจริญเจริญนะฮะ
คงพื้นที่ตรงนี้ไว้ ให้มันอยู่ กับ FC ทุกท่านและก็ความทรงจำดีๆทั้งอนาคตปัจจุบันอนาคตนะคะ ไว้อย่างนี้
มีแต่ความเจริญเจริญทุกคนเลย
ขอบคุณมากๆค่ะไม่รู้จะพูดอะไร
เหมือนป้าแตนจะร้องไห้เนี่ย
ได้มากกว่าคำว่าขอบคุณจริงๆเลย เมื่อคืนนี้จะนอนก็ขนลุกเลยป้าอ้วนมาปิดท้ายเลย ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆเลย
ใช้คำว่าอัศจรรย์นะฮะอัศจรรย์นะครับ
นี่ ได้พื้นที่ ตรงองค์ปู่ปาริจิตเพิ่มขึ้น
เฮ้ย เหลือเชื่อ
แบบไม่น่าเชื่อเลย
นั่น พูดไปขนลุกไปทีเดียว เนี่ยป้าแตนจะร้องไห้เนี่ย
ขอบคุณมากค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็
สะอึกทีเดียว
สั้นๆเนาะนี่แบบนี้ว่าทำตั้งแต่เช้าแบบบรรยากาศเช้าๆเลยทีเนี้ย สองแสบต้องทำให้ต้องจะไปอาบน้ำแต่เช้า
โอ
ก็เลย้ อาจจะสายนิดหน่อยแต่พอดีพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลย พอดีพระอาทิตย์ขึ้นทุกคนเลยหลังคาพอดี โอเคสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะผลิตภัณฑ์ TP Skin พิมพ์ @TP Skin Official ค่ะทุกคน
ฝากติดตามฝากสั่งซื้อด้วยนะครับผม
เบอร์โทร 0927947526 0985655266 0632425644 ค่ะ
เป็นไงครับ ป้าแตนได้มา ไลฟ์ในพื้นที่ให้